สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าบ้านหลังที่ ห้า Enjoy Home เฟส เจ็ด อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามาทบทวนขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้านกันสักหน่อยแน่หลังที่ ห้า งานถึงช่วงเวลานี้พอดีน้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหงื่อหรือว่าน้ำครับนั่นไปตกน้ำมาจากไหนอ่าล้างหน้าล้างหน้า ตอนนี้ป๋าบอสของเรากำลังได้รับมอบหมายหน้าที่ในการถ่ายรูปหน้า งานอยู่นะครับ จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราจะโพสต์กัน ตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังที่ ห้า Enjoy Home เฟส เจ็ด อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาจากออฟฟิศหรือว่าสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการอีกหนึ่งนาทีถึงหน้างานแล้ว โอ้โห ชิลมากๆ หน้างานหลังที่ ห้า เฟส เจ็ด กำลังปรับดินรอบบ้าน ลองทรายแล้ว ปรับดินแล้วก็ลองทราย เดี๋ยวจะปูตะแกรงไวเมตต่อไปเพื่อที่จะเทพื้นรอบบ้าน เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้านกัน โอเคไหมครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย อ่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับ ขอหมายเลขหนึ่งหน่อย ด้านหลังผมคือจุดจอดรถ เห็นกระตอกหลักไว้ไหมครับ คือระดับความสูงนะ จุดจอดรถจะเป็นจุดที่เราจะ เทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องต่อไป เป็นกระเบื้องลงจอดรถใช้กระเบื้องกันลื่น ขนาด หกสิบคูณหกสิบ สีสวยงาม ขอบคุณมากครับ พี่พงศกรนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับพี่เก่ง เป็นไงบ้างครับนะขอบคุณพี่เก่งทีมงานที่น่ารักของเรามากๆนะครับ มาเดินท่อร้อยสายไฟให้หน้างาน ช่างท่านอื่น พร้อมที่จะฟึบโอเค เราจะมาทบทวนขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้าน นะครับ พื้นรอบบ้านด้วยความหมายคือ พื้นที่เราเทอ้อมตัวคานรอบบ้านของเราเป็นพื้นรอบบ้านนะครับ ข้อที่หนึ่งทำตอนไหน พื้นรอบบ้านเราจะทำหลังจากที่ เรา ก่อฉาบเรียบร้อยแล้ว อ่าฉาบรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ภายนอกเรียบร้อยแล้ว และเราจะทำหลังจากที่เราวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านแล้ว อีกครั้งเราจะทำหลังจากที่เราฉาบภายนอกเรียบร้อยแล้ว ฉาบตัวคานตัวพื้นตัวตัวผนัง รอบบ้านเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญคือเราจะทำหลังจากที่ เราวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับ ไม่งั้นจะมีผลกับการ ยุบการทรุดตัวของดินได้ มีปัญหาเกี่ยวกับการแตกร้าวได้ง่ายมากๆอ่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานจริงด้วย เนี่ยตอนนี้หลังที่ห้าด้านหลังผม ฉาบภายนอกเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สีรองพื้น มารอบบ้านเรียบร้อยสีจริงนะครับมาประมาณหนึ่งรอบ แต่สีจริงด้านล่างเราจะยังไม่ทาด้านล่างคานล่างนะเราจะยังไม่ทารอ อ่ารอเทพื้นรอบบ้านเสร็จก่อนเขาจะเก็บตามหลังอีกทีหนึ่งในส่วนของงานสี งานกำแพงรั้วฉาบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนี่ด้านหลังผม งานกำแพงรั้วฉาบเรียบร้อยแล้ว นะครับระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านที่เราใช้ท่อใยหินหน้าหก ที่จะวิ่งออกมาด้านนอกเชื่อมกับท่อระบายน้ำภายในโครงการของเรา วางเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะปรับ หาระดับแล้วก็ปรับรอบบ้านเพื่อที่จะเทพื้นต่อไปนี่คือขั้นตอนที่ดีนะครับ โอเคไหม นะครับ อ่า แล้วข้อสอง ขนาด นะและมาตรฐาน ของเรา พื้นรอบบ้านของเราเทออกมาจากตัวบ้านหรือว่าออกมาจากคานล่างของบ้าน หนึ่งเมตร เทออกมาความกว้างหนึ่งเมตรความหนา สิบเซน ความกว้างหนึ่งเมตรความหนาสิบเซน นะครับเราจะฝากเหล็กที่คานคอดินรอบบ้านเพื่อให้มันยึด ให้มันแข็งแรงลดปัญหาได้จริงนะครับลดปัญหาได้จริง ฮะแล้วเราก็วางตะแกรงไวเมตร สี่มิล ตายี่สิบคูณยี่สิบระยะคือยี่สิบคูณยี่สิบ เราเทหนาสิบเซน รอบพื้นที่ใช้ปูนสองสี่ศูนย์ ใช้ปูนสเต็งสองสี่ศูนย์ มาตรฐานดีแน่นอนก่อนที่จะเทเราจะปรับระดับบดอัดดินโดยรอบโดยทั่วนะครับ อัดน้ำให้เต็มพื้นที่เลยนะบริเวณคานรอบบ้านนี่คืออัดน้ำไปเลย ดินก็จะเซตตัวยุบตัวบางส่วนนิดๆหน่อยๆเพราะก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราจะเอาดินเข้าตัวบ้านก่อนที่จะเทพื้นภายในบ้านเนี่ยคือเราก็อัดเต็มที่แล้วจุดนั้นแต่ก่อนที่จะเทพื้นรอบบ้านเราก็อัดน้ำอีก เพื่อดินเซตตัวมากขึ้นจุดไหนที่มีการยุบตัวนิดๆหน่อยเราก็เพิ่มดินเข้าไป แล้วก็ใช้เครื่องตบดินเขาเรียกว่าเครื่องตบดิน อ่าปรับ รองทรายใช้เครื่องตบดินเรารองทรายด้วยนะครับนี่รองทรายด้วย รองทราย แล้วก็ฝากเหล็กรอบคาน ตะแกรงไวเม็ดสี่มิล ยี่สิบคูณยี่สิบ เต็มพื้นที่เทหนาสิบเซนปูนสองสี่ศูนย์ ไฮไลท์สำคัญมากๆไฮไลท์สำคัญคือ จุด คานของประตูหน้าบ้าน เราใช้เหล็กข้ออ้อยสี่หุนมัดกับปอกสิบห้าคูณสิบห้า วางเป็นคานเพื่อที่จะรองรับประตูครับ หลายๆท่านคงจะมีโอกาสได้ดูแล้วก็ติดตามกันมาแล้วแข็งแรง หนาโอ้โหนะครับ เกินมาตรฐานไปเลยก็ว่าได้ตรงประตูตรงนี้ เราจะใช้เหล็กข้ออ้อยสี่หุน นะครับสี่เส้นใส่กระปอกสิบห้าคูณสิบห้า แล้วก็ฝากเหล็กด้านล่างนะตอกเหล็กลงไปด้านล่างเชื่อมโอ้โหแข็งมากๆแล้วก็เทหนาเต็มเต็มเต็มแบบเหล็กที่เรามัดไว้เลยนะครับ ตรงคานแล้วก็ใส่เหล็กฉาก อ่าช่างทำประตูก็จะมาใส่เหล็กกลมเพื่อที่จะอ่าเป็นตัว วางล้อประตูต่อไปอะไรประมาณนั้น สำคัญนะหลายๆที่จุด ตรงประตูตรงนี้เขาไม่ได้ใส่ปอกใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็วิ่งไวเมดมาแล้วก็มีเหล็ก ฉากมาวางแล้วก็เทเทหนากว่าจุดอื่นนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ของเราให้ความสำคัญมากๆเพราะบ้านหนึ่งหลัง อยู่ยาวกันไปเลย โอเคนะขนาดสเปคขั้นตอนสำคัญมากๆนะครับ ออกจากตัวบ้านหนึ่งเมตร หนาสิบเซน ฝากเหล็กรอบคานใช้ไวเมตรสี่มิล ยี่สิบคูณยี่สิบ ปูนสองสี่ศูนย์ นะครับ รางประตูด้านหน้ามัดเหล็กปอก ข้ออ้อยสี่หุนใส่ปอกสิบห้าคูณสิบห้าเทจน มิดแบบเลย โอเคนะครับ ข้อที่สามข้อพึงระวัง ข้อพึงระวังก็คือในเรื่องของการที่ เราอาจจะทำ footing ทำฐานแพด้านล่างซึ่งจุดไหนที่มีตำแหน่งเสานะครับจุดไหนที่มีตำแหน่งเสาดินจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ดินจะต้องยุบตัว จะมีการ กดตัวลงไปอีกในระดับหนึ่งเหมือนกัน กระบวนการนี้สำคัญตั้งแต่ตอนครั้งแรกหลังจากที่เราเท footing ตอหม้อ ต่างๆแล้วเทคานคอดินเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเอาดินเข้าตัวบ้านจะต้องอัดน้ำให้แน่นเลย อัดน้ำให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ดินเพิ่มไปตรงไหนมันยุบมันอะไรก็ดินเพิ่มไป และระหว่างก่อสร้างควรจะอัดน้ำรอบบ้านเป็นระยะระยะ เพราะจุดคานโดยเฉพาะจุดตำแหน่งเสาที่เราเคยขุดหลุมทำ footing ก่อนหน้านี้ ถ้าเราสังเกตดูง่ายๆช่วงไหนที่ฝนตกหนักๆมีน้ำขังจุดนั้นจะมีการยุบตัวของดินพอสมควร จุดนี้แหละครับสำคัญมากๆถ้าเราอัดน้ำไม่ดีหรือว่าบดอัดดินไม่ดีดินเป็นก้อนๆเนี่ย จะนำไปสู่การที่ดินยุบตัวในอนาคต และพื้นรอบบ้านที่เราเทไปจะถูกดึงลงไปด้วย พื้นรอบบ้านที่เราเทไปจะถูกดึงลงไปด้วยและทีนี้มันก็จะแตกเป็นตะเข็บยาวเลย ทั้งแนวตามแนวยาวตามคานแล้วก็แนวขวาง ปัญหาที่เจอบ่อยบางที่ถึงขั้นที่เทพื้นรอบบ้านแบบเว้นร่อง คือเทแบบไม่ชิดคานคอดิน เพราะเขาเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับดินยุบดินสไลด์ต่างๆนานาเขาก็เลยทำเว้นร่องไว้เลยแล้วก็เอาหินโรยเอาทรายโรยอะไรของเขา แต่ของเราเรา ดูแลเรื่องนี้ให้ดีตั้งแต่แรกตั้งแต่การที่เราขุดหลุม footing ต่างๆอัดดินต่างๆแล้วระหว่างการก่อสร้างต่างๆนี่คืออัดน้ำเป็นระยะระยะ แก้ปัญหาได้ อ่าแล้วก่อนที่จะปลูกหญ้านะ อัดน้ำให้ดี ตำแหน่งที่เราวางท่อระบายน้ำรอบบ้านจะเป็นจุดหนึ่งที่จะมีการยุบมีการสไลด์ของดิน เหมือนกัน ถ้าไม่ดีน้ำจุดนี้จะไหลย้อนเข้าไป ภายในตัวบ้านใต้คานล่าง ทำให้ดินที่อยู่ใต้พื้นรอบบ้านมีโอกาสสไลด์แล้วก็ดึงพื้นลงไปอีกได้เหมือนกัน โอเคไหมครับน้ำฝนเมื่อมีการตกมาหรือว่าน้ำที่เราทำความสะอาดรอบบ้านต่างๆของเราเมื่อมันมีการฉีดการไหลมาให้มันไหลสไลด์ออกมา ลงบ่อพัก รอบบ้านเราแล้วก็ไหลลงท่อระบายน้ำออกมาด้านหน้า ท่อระบายน้ำภายในโครงการของเรามันจะต้องลันไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไหลย้อนกลับไปใต้ตัวบ้านไม่ใช่นะ ต้องดูแลให้ดีระวังนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูโดยรอบ อย่างที่บอกครับเผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวนะ จะมืดๆอีกแล้วนี่ไงร่องนี้ที่ผมบอกร่องนี้คือแนวประตูแนวประตู ที่ว่าที่ว่าเรา วางใส่เหล็กข้ออ้อยสี่หุ่นใช้ปลอกสิบห้าคูณสิบห้าเทหนาจัดเต็มเลยนี่คือร่องนี้แหละ อันนี้คือบริเวณโรงจอดรถ ที่มีการรองทรายเรียบร้อยบดอัดในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างเขาใช้เครื่องตบต่ออีก ใช้เครื่องตบต่ออีก ใช้เครื่องตบต่ออีก อ่าและอีกอีกจุดหนึ่งพึงระวังสำหรับมือใหม่คือแบบ แบบเนี่ย ต้องคุยกันให้ดีในส่วนของจ้างของผู้รับเหมาเราจ้างเขาทั้งแรงทั้งของหรือว่าจ้างเขาแบบไหนยังไงในส่วนของแบบตรงนี้ แบบตรงนี้ ใครเป็นคนออก และแบบเราควรจะใช้แบบอะไรกรณีใช้แบบเหล็กสำหรับมือใหม่นี่คือว่าเกิน เอ่อเกินความจำเป็น ไม่คุ้มนะครับเสียหายได้แต่ของเราเดินทางมาถึงเฟสที่เจ็ดแล้วเราก็พอที่จะมีเหล็กเหลือบ้างหมุนเวียนกันไปอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วเราจะมีเหล็กแบบทางที่เราซื้อมาเฉพาะ เพื่อจะเททางก็เอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับของเรา สำหรับมือใหม่ใช้แบบไม้ก็เหลือเฟือแล้วแต่ถ้าเราให้เขาทั้งของทั้งแรงเขาจะใช้แบบจากไหนก็เรื่องของเขาตรงนั้นไปนะครับ ระวังเรื่องนี้ด้วยเกี่ยวกับแบบบางทีบางครั้งถ้าเราจ้างเฉพาะฝีมืออย่างเดียววัสดุอุปกรณ์ต่างๆเป็นของเราใช่ไหม อาจจะมีการที่แอบเอาเหล็กใหม่เอาอะไรมาใส่ได้บ้าง ก็ดูแลตรงนี้ด้วยจะอาจจะบานปลาย จุดไหนที่มีการตีโป่งนั่นแสดงว่าระยะหนึ่งเมตรก็จะเหลือน้อยลง เข้าใจตรงกันนะครับจุดไหนที่มีการตีโป่งนั่นแสดงว่าระยะหนึ่งเมตรก็จะเหลือน้อยลง นี่ หนึ่งเมตรจากผนังเนี่ยเห็นไหมครับถ้าสังเกตดูคานล่างเขายังไม่ทาสี ฮะ ปุ๊บนี่หนึ่งเมตร หนาสิบเซนนะครับของเราหนาสิบเซน ดูบริเวณหลังบ้าน หลังจากที่มีการเทออกมาหนึ่งเมตรแล้ว ก็ยังมีพื้นที่ ว่างเหลือเพื่อที่จะปลูกหญ้าต่อไปอีก โอ้โห กว้างเหลือเฟือมากๆ ตำแหน่งถังแซกของเราส่วนใหญ่จะอยู่ใต้พื้นรอบบ้านนะครับ ตำแหน่งที่เราวางส่วนใหญ่อยู่ใต้พื้นรอบบ้านนี่ ที่โผล่มาเนี่ยคือ ท่อ service ของถังแซกนะ ท่อ service ไอ้ตัวดำๆนี่คือท่อปลวกนะครับนี่ท่อปลวกเดี๋ยวเขาจะใส่บล็อกต่อไปในโอกาสต่อไป บันไดหลังบ้านขั้นเดียว เดี๋ยวเราเทพื้นแล้วบันไดก็จะไม่สูงขนาดนี้อันดู อันนี้ดูเผินๆมันสูงใช่ไหม ฟุบ ถังแซกของเราแยกเพราะห้องน้ำเรามีสองห้องนอนสองห้องน้ำสามห้องนอนสองห้องน้ำอ่ามองเห็นหรือเปล่าครับเผลอแป๊บเดียวจะมืดอีกแล้ว ฟุบนี่คือจุดจอดรถด้านหน้าโอ้โหเทเต็มเลยครับ เทสุด ขอบกำแพงเลย เพราะระยะมันได้พอดีสวยงาม เหมาะสมกับการใช้งานใช้ประโยชน์ได้จริง เขาจะเจาะรูงี้แหละเห็นไหม เห็นการเจาะรูไหม เขาจะเจาะรูงี้แหละสวัสดีครับคุณวรวิทย์นะครับ เขาจะเจาะรูเงี้ยแล้วก็ฝากเหล็ก เหล็กสามหุนเหล็กสี่หุนก็เหล็กที่เราเหลือจากการที่เราทำงานชิ้นใหญ่ก่อนหน้านี้แหละพวกเศษเหล็กเหลืออะไรเงี้ยแล้วก็มามัดแล้วก็ ฝากไว้แล้วก็มัดกับตะแกรงไวเมทที่เราจะปู นี่ โอ้โห พื้นที่รอบบ้าน กว้างมากๆใหญ่มากๆจองไปแล้วนะครับปูนของเรา หลังที่ห้าเฟสเจ็ดเราเทพื้นรอบบ้านวันเสาร์นี้นะครับ เราเทพื้นรอบบ้านวันเสาร์นี้จองปูนเรียบร้อยแล้ว สิบจุดห้า คิวจัดไป ในส่วนของข้อมูลพวกนี้เราก็จะต้องจดบันทึกไว้นะครับท่านเจ้าของโครงการหลังนี้ใช้ สิบจุดห้า หลังต่อไปมันใช้เท่าไหร่ยังไงมันแตกต่างกันแบบไหนจะต้องมีข้อมูลที่เราจดบันทึกไว้พอหลังต่อๆไปเราก็จะทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องมาวิตกกังวลไม่ต้องมาเครียดอะไรกับเรื่องพวกนี้เราจะมีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้นฝากด้วยนะครับผมวันนี้เรามาทบทวนขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้านกัน สเปคต่างๆและข้อพึงระวังต่างๆสำหรับท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนมืดเลยนะครับแป๊บเดียว โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านสวัสดีครับ บ๊ายบาย